วันนี้นะครับ อาเจ้าเขียว
โอ้โห ได้ใส่ชุดสีเขียวค่ะ ถึงเวลาที่พอคุณหมอชอบเจอคุณหมออ่ะ
วันนี้จะได้เห็นลูกนะครับว่าลูกเตนโตไปถึงไหนแล้ว
ใครจำได้หรือเคยจุ๋ยกับพุทธเคยตรวจแบบยีนถึงระดับยีนเลยกับคุณหมอบุญศรีตั้งแต่ตอนแต่งงานนะคะ ก็เลยเลือกที่จะฝากกับคุณหมอบุญศรีอีกรอบหนึ่งนะคะเพราะคุณหมอบุญศรีใจดีแล้วก็ชิลมากชอบมาก
เฮ้ย จะได้เห็นลูกนะครับตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นทุกครั้งที่มาหาหมออยากมาหาหมอบ่อยๆแบบขนาดปลอดภัยอยู่
อยากเห็นลูก
น่ารักน่ารักนะบางทีแบบเห็นแบบแบบเห็นสัตว์แล้วแบบรู้สึกน่ารักเออ
ก็คือเราเราเราต้องคอยวัดปากมดลูกเนี่ยคือปากมดลูกปกติมันจะ มันจะเป็นมันจะติดกันเป็นเราเรียกรูปตัวทีอายุพันสิบแปดถึงยี่สิบสองสัปดาห์
อืม
แต่แต่ของเราเราวัดทุกครั้งอันนี้ผมหมายถึงอย่างน้อยต้องวัดครั้งหนึ่งสิบแปดถึงยี่สิบสองสัปดาห์คือถ้ามันสั้นเราจะได้ยืดนะครับ
ค่ะ
โอ้ยสัปดาห์ล่าสุดแล้วครับคุณแม่
ใช่ค่ะได้เป็นแผ่นฟิล์มมาดู
โอ้ยไหนโชว์พุงนี้ ก็ชอบให้ที่รักมีพุงนี้นะ
เฮ้ยจริงเหรอน่ารักมากอ่ะ
ใช่ครับ
อันนี้คือรูปอัลตราซาวด์ที่เราดูกันในทุกๆครั้งอะค่ะก็มี
โอ้ยน่ารัก
มารวมให้อะไรเงี้ยใช่ไหมคะ เดี๋ยวไตรอันนี้คือไตรมาสสองเดี๋ยวไตรมาสสามเราจะมาใส่รูปไปกัน
อ่าฮะ คุณแม่ปลื้มเลยนะ
แม่ปลื้มเลยขอบคุณนะคะ เราหมดจริงๆเราได้ไปแล้วนะแต่ว่าเป็นแบบแผ่นๆแต่ว่าอันนี้ทำมาเป็นอัลบั้ม
อ่าฮะ นี่ เป็นอัลบั้มไว้ให้เลยเหรอไตรมาสที่หนึ่งไตรมาสที่สอง
อันนี้ไตรมาสที่สองแล้วเนี่ยเดี๋ยวไตรมาสที่สาม
ลูกก็ทำท่านี้
จะปวดจะปวด
ปวดจะปวด <laughs> ลูกชอบปิดหน้าเนาะ ทำไมถึงเลือกฝากครรภ์ที่สมิติเวชครับ
ใช่ สบายอะค่ะชินด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราดูแลกันแบบก่อนหน้านี้มาหลายๆอย่างแล้ว จุ๋ยก็รู้สึกว่าจุ๋ยคุ้นที่นี่แล้วจุ๋ยก็ไว้ใจแบบ เป็นหมอเป็นพยาบาลอย่างเงี้ยค่ะที่นี่ในหลายๆเรื่องคุณพุทธเวลาไม่สบายเขาก็มานอนที่นี่จุ๋ยไม่สบายก็มานอนที่นี่ ดังนั้นเราเราคลอดเราจะคลอดหรือเราจะฝากครรภ์เราก็ต้องมาที่นี่ค่ะ